ลูกค้าประจำทุกเช้าก่อนทำงาน
ก่อนทำงานต้องแวะ
ต้องแวะ
บางครั้งวันละสองรอบ
ถ้าไม่กินก็เหมือนพายเรือตั้งลำไม่ได้
สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel ไม่ผิดช่องนะคะ มาถูกแล้ว แต่วันนี้เราจะพามานอกสถานที่ร้านกาแฟคุณหนุ่ยค่ะ กาแฟชัยวัฒน์และนี่ก็คือรูปเจ้าของร้าน <laughs> ไม่ใช่นะคะ รูปบอยปกรณ์ของ Food Panda ค่ะ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลย สะอาดมากนะคะ แล้วก็ขายทุกอย่างเลย ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะทุกคน ขายแมสด้วยนะ ถึงจะเป็นร้านกาแฟโบราณก็ตาม แล้วก็ขายขนมเสริมด้วยค่ะ เพิ่มรายได้อีกทาง มีความมูเตลูนะคะ แม่นางกวักแล้วก็พร้อมเพย์อยู่ข้างแม่นางกวักเลย คือกวักเงินเข้ามานะจ๊ะถาดสีน้ำเงินก็คือใส่เปียกปูนสังขยาแต่เขายังไม่มาส่งนะคะ แล้วก็มีขนมหลากหลายมากเลย ร้านพี่เขาขายดีมากเลยนะ ผ่านทีไรก็จะเห็นคนมาจอดซื้อตลอด นี่ค่ะ เจ้าของร้านสุดหล่อกำลังเตรียมร้านอยู่นะจ๊ะ เอาขนมไปวาง ถังน้ำแข็งร้านนี้มีสามถังนะคะ เขาแยกกันแช่แบบชัดเจนมากขอต้อนรับสู่กาแฟคุณหนุ่ยเงินล้าน แอบไปดูข้างในหน่อยสิ ด้านในจะเป็นที่ชงชากาแฟต่างๆนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นเคาน์เตอร์วางขายนี่กำลังทำกาแฟโบราณอยู่เลย ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยได้กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า แล้ววันนี้เราก็จะมาถามข้อมูลจากกูรูนะคะ ว่าเมนูอะไรขายดีสุดๆ แล้วก็ถุงกระดาษไซส์ไหนวัตถุดิบซื้อที่ไหนบ้างออกมาดีกว่าค่ะ ชวนคุยเดี๋ยวพี่เขาลืมนะคะ ว่าใส่อะไรไปแล้วบ้าง <laughs> นี่คือเคาน์เตอร์จริงนะคะ ไม่ make นะ คือพี่เขาเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะคะ แค่บอกล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะมาถ่าย แต่ไม่ได้บอกว่าวันไหนนะคะ ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดมาก อุ๊ย แอบเห็นที่ใส่เงิน <laughs> ทำเลหน้าร้านอยู่ติดถนนชยางกูลเลยนะคะ ลูกค้าที่ร้านส่วนใหญ่เขาจะเป็นสายฟาสนะ ก็คือโทรมาสั่งไว้ก่อนแล้วมาหยิบไปเลย หรือบางทีก็มายืนปุ๊บพี่เขาเทเสร็จก็เสิร์ฟไปเลย คือเอาง่ายๆว่าเน้นความรวดเร็วนะคะ ร้านนี้จะไม่มีการชงแก้วต่อแก้วนะ แก้วฝาหลอดถุงคือทุกอย่างวางเรียบร้อยมากๆ นี่ค่ะฝั่งตรงข้ามเป็นโตโยต้าสาขาชยางกูลนะคะ ส้มโอก็มีขายนะคะ ทุกคนเวลาที่เรามาถึงเนี่ยประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ ก็ยังจัดร้านไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ายังต้องชงน้ำอยู่ด้วยอ่ะเริ่มมาประจำการในเคาน์เตอร์และเริ่มจะเคลียร์ทันแล้วนะคะ ก่อนขายพี่เขาก็จะมีการเช็ดค่ะ เพราะว่าเหยือกก็จะมีไอน้ำออกมา ต่อไปลี่จะเปิดเสียงจริงของในคลิปนะคะ อาจจะดังนิดนึงเนื่องจากว่าร้านน่ะอยู่ติดถนนเลยนะ มันจะมีเสียงรถค่อนข้างดังค่ะ กดปิดเสียงได้ แต่ถ้าเราอยากได้ข้อมูลความรู้ก็ต้องฟังนะคะ
เหยือกหนึ่งที่ประมาณหนึ่งวันสอง
เดี๋ยวนี้เหรอ
ใช่
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนอกนอกจากจะเป็นโอวัลตินนมเย็นโกโก้เอออย่างเงี้ยวันบางครั้งก็หมด บายบาย กี่ถุง โอเคครับ โอเค เป็น โอเคขอบคุณครับ ค้ามาต้องรับครับ
เฮงๆค่ะ
ครับผม อร่อยครับชงเองกินเอง ต้องชิมก่อนเดี๋ยวลูกค้าเขาบอกเขาจะติได้ว่ามันเป็นยังไง มะนาว
นี่นะคะ โอ้โหสุดยอดเลย
โอเค
มะนาวสด ไม่ว่ามะนาวจะแพงแค่ไหนพี่แกก็ใช้มะนาวสด
อืม ต้องใช้มะนาวสด
ถุงพลาสติกจะเป็นหกคูณสี่
อ่ามาใส่
แล้วถุงกระดาษ
สำหรับใส่ถุงกระดาษ
กระดาษจะมีไซส์ไหมพี่
มีไซส์นี่เหรอว่าหกคูณสี่เนี่ย
เท่ากันเลยเหรอ
อืม
อ๋อ อันนี้สั่งเขามาหรือเปล่าคะ
อันนี้สั่งอ่าไปไปซื้อ
เพราะว่า พี่พี่ซื้อ
ไปซื้อ
สูตรเขามาใช่ไหม
ไปซื้ออยู่ร้านนั่นแหละ
ไหมคะ
อ่าไปเรียนมา ไปซื้อมานั่นแหละเรียนมา
<laughs>
สามวัน
เรียนอยู่สามปี
เจ็ดเจ็ดกับแปดปีแล้ว
โห ยาวนานมาก
ตอนแรกได้เจ็ดร้อย
ต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกวันนี้อ่ะ
หลายหลายเท่าแล้วหลายเท่าแล้วก็น้ำแข็งวันละ แปดถึงสิบกระสอบ เรียนอยู่สามวัน
ค่ะ
สามหมื่น
โอ้สามหมื่น
เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้ว
อุ้ย
วัตถุดิบก็คือเราต้องเราต้องไปหาซื้ออยู่ในเมือง
อ๋อแต่ว่าไม่ต้องบังคับว่าต้องซื้อ
เพราะว่า ไม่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 วัตถุดิบเราไปหาซื้อในเมืองส่วนกาแฟก็คือกาแฟร้านชัยวัฒน์แยกสามัคคี
ค่ะ
นั่นก็คือกาแฟเพราะเขาส่งทั่ว ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อุปกรณ์เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนขาย
ไม่งั้นไม่ทัน
ไม่ทัน ใช่ครับ กาแฟสี่สิบ หยิบเลยครับ ทั้งหมดเป็นหกสิบเก้าบาท ทอนไหมครับ ทอนบาทแล้ว หกสิบเก้าโอเคขอบคุณครับ กินง่าย นี่ รัดแบบนี้ เบ็ดเสร็จก็คือต้องมีจุกนี่
มีจุกมีจุกอ่า
จุกอย่างนี้เวลากินก็คือดึงเลยมันจะหลุดเลยไม่เหมือนกับผ้าถุง
ค่ะ
กินลำบากกับผ้าถุงเวลาแกะกินใช่ไหม อ่าเนี่ย ขอบคุณครับ เนี่ยเรื่องแค่นี้แหละ โปรตีนนมเย็นโกโก้สามอย่างเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันแดดจัดเนี่ยสิบเอ็ดโมงเราก็เข้าเข้าแล้ว
ต้องเอาเข้า จ้ะ
ชาชาเขียวกับชาเย็น ก็ประมาณบ่ายโมงเราเข้าแล้วงั้นรสชาติมันโดนแดดมันจะเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยน
ใช่
ค่ะ
มาครับมาตอนนี้
ถ่ายทำร้านนี้อร่อยมากลูกค้าประจำ
อร่อยมากใช่ไหมคะ
อร่อยมากทุกเช้าก่อนทำงาน
ไม่ใช่
ก่อนทำงานต้องแวะ
ต้องแวะ
บางครั้งวันละสองรอบ
ถ้าไม่กินก็เหมือนพายเรือตั้งลำไม่ได้ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปอุดหนุนขนมข้าวแกงด้วย
ครับผม
ประมาณสิบถุงนี่แหละ
สุดยอด
โอเคนี่วะ โอเคครับ
ถ่ายทำออกช่องไหนเนี่ย
โอเคโอเค ได้ครับได้ได้ ได้ได้ น้ำจะละลายเนี่ย ผู้ครับเป็นหกสิบห้าบาทได้ถุงครับ ไปไหนกัน
ไป ทำสอนเจมราชไปเบิ่ง
อ้าวสอนด้วยเนาะ
เขาไปเบิ่งเขาไปเฮ็ดงานเขาก็เลยเฝ้าไปแต่เช้า
สอนด้วยสอนด้วย ของเขาเมื่อละ
พากับเขา
ห้า
พากับเขาลูกหลาน
อ่าขยันประหนักตัว หกสิบห้าบาทสักครู่ครับ ขอบคุณครับ เหมือนเดิมเนาะ กินให้หายอยาก
เออเอาสิเก็บพี่ ทำไมว่าเฮ้ยโอ้ยต้องกินแต่มันพอจะได้ไป
มันพอได้เห็นมา
ต้องกินแต่เสา
คือกันนั่นแหละคือกันนั่นแหละขอบคุณ ครับ เหมือนกันเหมือนกันไอ้รบกวนนะนี่มือนำบัตรเรา
ได้ นี่
บัตรนั่นแหละ
คุณสายันวรรณสุดนะคะชื่อเล่นชื่อ
แต่ว่า แต่ว่าเอามาเอามาวางไว้เนี่ยที่ทำงาน
คุณต้นอ๋อนี่ได้เลย
อือฮึ
หน้าฮานหมอลำนะคะ ติดต่อพี่เขาได้
อ่าได้อย่างนั้นประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเขาไม่รู้นะนี่ว่าเรามาบอกเขาอยู่
อ๋อ
เราจะ หยุดก็ได้เราจะขายก็ได้ เรามีธุระเราปิดเราไปทำ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเรามีธุระไม่นานเราก็จะให้พี่เขามาเฝ้าให้มาขายให้แป๊บเดียวแล้วก็กลับมา
ค่ะ
ก็คือมันง่ายคือเราเป็นนายของเราเอง
นี่อยากสแตนเลสชาเย็นวันหนึ่งประมาณกี่เหยือก
ชาเย็นประมาณสี่ถึงห้าเหยือก
สี่ถึงห้าเหยือก
อืม ส่วนกาแฟเนี่ยกาแฟหวานมันเนี่ยประมาณแปดถึงสิบ ถ้าเกิดกาแฟเข้มข้นก็ประมาณสองถึงสามต่อวัน
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้เหยือกเล็ก
เหยือกเล็ก
มันจะมีเหยือกใหญ่ สำหรับทำชามะนาว
โอ้มีแยกมีแยก
ชามะนาวแล้วก็โกโก้นมเย็นโอวัลตินแล้วก็เขียวมะนาว
ค่ะ อะไรขายดีสุด
มีเขียว กาแฟกลมกล่อม
กาแฟโบราณ
กับชาเย็น แล้วลูกค้าก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อย นี่นี่อากาศมันไม่แดดถ้าเกิดแดดอ่ะ อืม
ยิ่งกว่านี้อีก
เราจะแบบอู่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
<laughs>
เพราะล้างไว้ตอนเย็นทุกวันก่อนชงต้องลวกน้ำร้อน ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเหยือกสแตนเลสหรือว่าเหยือก ใส่น้ำ ต้องลวกน้ำร้อน
อ๋อมีหน้าเรามันถึงไม่ค่อยเสีย
อืมบางคนเนี่ยเขาจะไม่ลวก
ค่ะ
เขาอย่างเงี้ยลง ตอนเช้ายกขึ้นมาขาย
อืม
เอาลงแล้วก็ยกขึ้นมาขาย
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ไม่ทำอย่างนั้น ครับผม แก้วมีอยู่สองขนาด เพราะว่า บางคนใส่ในรถ
อ๋อ
อ่าตัวนี้ตั้งได้ตูดเล็ก
อ่า
ตัวนี้ตูดเล็กตั้งได้ รถคือรถรถรุ่นเก่าๆแต่รถรุ่นใหม่อันนี้ก็ตั้งได้
อ๋อ
แต่ว่ารุ่นเก่าตัวนี้ตั้งได้ขนาดเท่ากันปริมาณเท่ากัน
มันเท่ากันไหมคะ มันกี่ออนนะพี่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดออนอ๋อ
อือฮึ เท่ากัน
ถุงเท่ากันไหมพี่
ราคาเท่ากัน
ปริมาณอะ
ปริมาณเท่ากัน น้ำตาลตอนนี้คือ หมดพอสั่งเซเว่นเข้ามาส่งหกถุงใช้ได้วันสองวัน แต่ก่อนซื้อมาทีละโหลทีละโหล
เดี๋ยวนี้มีสั่ง Delivery นะคะเขาคิดค่าส่งไหมเซเว่นอ่ะไม่คิดเลยอ๋ออุ้ย
ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ อยู่ในรัศมีใกล้ๆเนี่ยไม่มีอันมีรถวิ่งผ่านรถส่ง
ดีจัง อ๋อ
ยี่ห้อนี้แหละหลายรอบแล้วมองแล้ว วันนั้นก็เลยไป กวักมือเรียกเลย มา
อ๋อหมายถึงเป็นเซลล์ของฟอลคอนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ เพราะแต่ก่อนก็ซื้อพวกเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยไง
ค่ะ
คราวนี้เขาปรับราคาขึ้นต้นทุนเราก็สูง
อืม
เราก็ต้องหาทางออก ในคนจืดใช้ใช้ตัวนี้เพราะว่าต้นทุนเราคุณภาพไม่หนีกัน
ของคนเจอ ไม่ห่างกันมากหรอก
ลูกค้าโทรมาสั่งของ จ้า โอเค เดี๋ยวทำให้ให้ได้ ตอนนี้ต้องเป็นแบบนี้ แต่ลูกค้าปุ๊บมาเอาก็ไป เราเรารับยางจะไม่เหมือนคนอื่นไง คนอื่นทั้งค่อยหน้าค่อยหลังเนี่ย เราจะรับอย่างนี้นะครับ แล้วเบ็ดเสร็จปุ๊บวางปั๊บเนี่ย มันก็จะมีอย่างนี้เราก็นิดนึง
อ่าเกี่ยวนิดนึง
นี่นี่เราดึงนี่หลุดหมดเลย
โอเค
ขอบคุณครับเห็นเลี้ยวรถมาแล้ว ว่าไง จ้า จ้าใจเย็นไหม ครับ
กี่มัดก็สองร้อยสองร้อยถุง โอ้โห เป็นหนูอะปิดร้านพอร้อยถุงพอ <laughs> เหนื่อย
แล้วก็แก้วแก้วต่างหาก
<laughs>
อันนี้สี่สี่ห้ามัดแก้วก็ ก็จะได้อยู่ประมาณแถวสองแถว อย่างละไม่เกินสองแถว
ค่ะ
แถวหนึ่งก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบใบใช่ไหมคะ
อ่าร้อยห้าสิบแถวหนึ่งแถวหนึ่งร้อยห้าสิบใบก็หมายถึงว่ายอดนี้ใช่ไหมกว่าจะขายติดเนี่ย
อ๋อ
วันแรกที่เราบอกได้เท่าไหร่ได้ได้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยค่ะ
วันที่สองได้สี่ร้อยวันที่สามได้พันพันสองพันสี่พันห้า แล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆหลักพัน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  กว่าจะอยู่ตัวก็ประมาณสามเดือนเราจะแยกน้ำกี่ชุด นี่ทำงานอยู่วารินนะเนี่ยต้องมาซื้อทุกวัน
โอ้โห
ซื้อทุกวันชาเย็น ลูกค้า
อืม
แยกไม่ได้
ยอดของความสะอาด
แล้วมันแข็ง
อันนี้แห่งที่สองที่สามโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ มีใครจะแยกได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย
ต้องแยกอย่างนี้อันมะนาวนั่นน่ะ ใส่เครื่องสมุนไพรไง มันจะได้หอม มันก็จะหอมพอนี้
อืม
เดี๋ยวมันจะหอม โอเค ลูกค้าเยอะเกือบจนลืมจนนึกก็ได้ก็มาไหว้ไปทำ
นี่ค่ะ ซื้อที่ไหนคะเนี่ยกี่บาท
อ่าน่าน่าจะตลาดน้อย เพราะว่าร้านร้านที่ไปเรียนด้วยเขาจะแนะนำไปซื้อที่ไหนที่ไหนยังไง
อ๋อ
ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านกาแฟคุณหนุ่ยเงินล้านเนี่ย อยู่ที่จังหวัดอุบล อยู่ในตัวเมือง ตรงข้ามกับ โตโยต้าบิ๊กซีข้างๆมันนี่โอเค ถนนชยางกูล ยังไงฝากกาแฟคุณหนุ่ยเงินล้านด้วยนะครับ
และนี่ค่ะ เรามานั่งแค่ชั่วโมงกว่าๆ ขายได้พันสองพันสามแบงค์แรกคือแบงค์พันนะทุกคน แล้วพี่เขาเปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะจ๊ะ คือแบบว่าปังไม่ไหวแล้วค่ะ อ้อลืมบอกว่าพี่เขารับสอนด้วยนะคะ เรียนตัวต่อตัวเนี่ย ห้าพัน บาทจ้า ว่าจะไปแล้วนะ แต่ลูกค้าเข้าอีก เราก็เลยอยู่ถ่ายต่อ ต่ออีกแป๊บหนึ่งจริงๆ พี่เขาขายได้มากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเราตัดวิดีโอให้มันสั้นแล้วก็กระชับ แล้วก็กด speed ให้มันเร็วขึ้นค่ะ ถ้ามานับแก้วจริงๆอ่ะได้เยอะกว่านี้อีก ถ้าไม่ตัดออกนี่คือคลิปยาวมากเลยค่ะทุกคนแบบพี่เขาชงเป็นชั่วโมงเลยค่ะ non stop ไม่ต้องกินข้าวกันเลยทีเดียว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมแวะมาร้านกาแฟคุณหนุ่ยเงินล้านนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รับทรัพย์กันเพลินๆ เหมือนพี่เขากันทุกร้านเลยนะจ๊ะ